มันร้อนเหรอลูก มันร้อนหรือมันเป็นยังไงคะ
ไอ้มัน
แข็งแรงสู้ๆนะครับ โอเคไหมครับ โอเคนะลูกเนาะ
โอเคจะไปได้
แข็งแรงสู้ๆ หูแดงหมดเลย เออเช็ดออกเช็ดหน้าออก สู้ๆนะลูกนะ
ไม่ได้
ไหนห่มผ้าให้สู้ๆโอ้ยังสู้อยู่อ่ะง่วงอีกแล้ว สินอนเบิดมือพี่น้องเมื่อย รู้สึกเมื่อยนะครับ เหนื่อยเจ็บคอไหมลูก
แต่มันไม่เจ็บคอ
โอ้ ไม่เจ็บคอ หนาวไหมคะ
เรามันไม่หนาว
เอามาให้แม่ใส่ให้มาผ้านี้มา ใส่ที่คอ หลับตาซะลูกนอนหลับตา เดี๋ยวก็หาย หายนะลูกนะ แข็งแรงสู้ๆ
อ่ะ ที่ใส่นอส
อ๋อ มันจะไปใส่จมูก มันไม่ได้ใส่หรอกลูก แต่ลูกเหมือนมีขี้มูกใช่ไหมลูก
ยัง ไม่มีขี้มูกแต่ว่า ไม่รู้ มันดีสิ
มันดีสิเวียนหัวดิสิเหรอลูก เวียนหัวนิดหน่อยใช่ไหม
ไม่เว้น
แล้วเป็นยังไงคะ เวลาตื่นมาแล้วเป็นยังไงคะ ดีขึ้นหรือยังไงลูก ดีขึ้นไหมคะ เล็บใช่ไหม
ยัง
ยังเลย กินยาสักนิดไหมลูก
โอเค
กินยานะลูกเนาะ
ต้องกินยา เราก็ไม่หายอ่ะ
ต้องกินยาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ได้อยากหายใช่ไหมลูก
ใช่ เราจะ กินยาทุกวันเวลาจะหายก็ ยาไม่กินแล้ว
โอ้จะกินยาทุกวัน เวลาหายแล้วก็ไม่กิน ใช่ เราต้องสู้ๆนะลูกนะ ต้องแข็งแรงนะ หมอบอกว่า ถ้าใครเป็นโควิด ใช่ไหม ถ้าเป็นโคโรนาไวรัสหรือเป็นโควิด-19 หมอเขาบอกว่าอาการของเด็กเป็นยังไงรู้ป่ะ หมอเขาบอกว่าจะเหนื่อย
ไม่
แล้วก็ง่วงนอน แล้วก็จะไม่สบายท้องนิดหน่อย
ไอ้ด้าไม่สบายท้องสบายดี
แต่ท้องสบายดีใช่ไหมคะ แค่เหนื่อยใช่ไหมลูก
แค่เหนื่อย
เหนื่อยแล้วก็นอนทั้งวัน
แล้วก็นอนทั้งวันอ
แล้ว เราไม่หิวอะไรเลย
อก อันนี้ ออกน้ำจากตา
น้ำตาไหลออกมาใช่ไหมลูก
น้ำตาไหล ออกมา
นอนพักผ่อนเดี๋ยวก็หายนะ ไม่ต้องกลัวนะ รู้ป่ะครับ
โอเคแต่ว่าไอ้ด้าไม่ไปที่ไหนได้
อ๋อ เขาบอก
เขาบอกว่าไอ้ด้าไม่ไป
ไม่ให้ออกไปข้างนอก
ที่ไหนได้ ไม่ให้ออกไปข้างนอก เขาบอกว่า เราคงได้มีโคโรนาไวรัส
มีเป็นโคอะไรเนาะ
ได้ โควิด-19
ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ เราต้องแข็งแรงกว่าโควิด-19 ต้องสู้กับเขา สู้กับมันนะลูกนะ
ใช่ครับ
เก่งๆลูกแม่สู้ๆ นอนหลับตาซะ ถ้าเหนื่อยก็หลับตา
เอ๊ะเราไม่
เนี่ยหาวหาวเบิดมือพี่น้องนอนเบิดมือแล้วก็หาวเบิดมืออยู่สิ
จับอันนี้
จับดูสิไหน
จับดูสิ
ตัวร้อนก็ไม่เอานี่เช็ดแล้วมันก็ไม่ร้อนมากแล้วลูก ใช่ไหม
ใช่
ท้องร้องโก๊กโก๊กโก๊กเห็นไหม เพราะว่าไม่อยากกินอะไรอ่ะ
ไอด้าต้องไปกินอะไร
หนูกินอยากกินอะไรแม่ไปทำให้กินนะครับ
มีอะไร ที่ นั่นน่ะ ที่ตู้เย็น
อ๋ออยากกินอะไรที่ตู้เย็นโยเกิร์ตกินไหมคะ
ไม่
อยากกินอะไรคะ บอกแม่ลูก
มีอะไรมีโยกูร์ตแล้วก็มีน้ำแล้วก็
ใช่น้ำส้มน้ำผลไม้
มี ที่เอด้าห้องโปโกยข้าว
อ๋อมีข้าวด้วยที่ห้องไอด้าอยู่ใช่ลูก
ใช่
ห้องก็ยิ้มได้พี่น้องเบิดมือเท่าคำ เห็นไหม มันต้องกินอะไรนะลูกนะ อยากกินข้าวพี่น้องสิกินข้าวห้อยเกียร์ให้มีพลังนะลูกเนาะ
เอด้าจิ๋ว
จะได้หายบอก พี่น้องครับ
มันไม่หาย
มันต้องหายสิลูกไม่ต้องกลัวไอด้ากินข้าวไอด้ารู้สึกกินแล้วมันอร่อยไหมคะ มันเป็นยัง
ชอบมาก
อ๋อกินแซ่บมากโอ้ยมันก็จะหายน่ะถ้ากินแซ่บมากมันไม่ใช่โควิดหรอกลูกไม่ต้องกลัวหรอ ไม่ต้องกลัวนะครับ กินข้าวได้เดี๋ยวก็หายแล้วเห็นไหม กินข้าวได้ก็มันเค็มไหมคะใส่เกลือ
เครื่อง
อ๋อถ้ารู้สึกรสชาติมีอาหารเค็มแล้วก็ไอ้ด้าได้กลิ่นหอมกลิ่นเหม็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่โควิดแล้วลูกไม่ต้องกลัว มันคือกลิ่นอะไรคะ
มันไม่เหม็น มันหอม
นั่นไงนั้นได้กลิ่นแล้วไม่หะมันไม่ใช่โควิดไม่ต้องกลัวเข้าใจไหมคะ นะครับ มันเป็นยังไงเหรอไอ้ด้า เหนื่อยเฉยๆใช่ไหมลูก โอ้เหนื่อยเฉยๆไม่ต้องกลัวนะลูกนะเดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวกินยานอนตื่นขึ้นมาก็หายเลยนะครับ
คันนะ
คันอีกแล้ว ข้าวติดปากอะลูก
ไม่ได้รู้
<laughs> โอ้ย กินดีๆค่ะทำดีๆโอ้กินข้าวเบิดปั่นบางง่ายปะเนี่ยบ่เป็นหยังดอกลูกหายแล้ว นั่นน่ะกินข้าวหลายนึกก็หาย ย่านแต่เจ้าของเป็นโควิดพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ยินอัน ครูประกาศโรงเรียนฉุกเฉินครูติดโควิดว่าซั่นส่ง อีเมลมาบอกว่าบ่ให้เด็กน้อยไปโรงเรียนบ่ให้ ครูไอ้ห้องเด็กน้อยเนี่ยอนุบาล
ครูไม่สบายมีโคโรนาไวรัส
6 ครูบ่สบายมีโคโรนาวิรุสบ้านนี้เขาเอิ้นโคโรนาวิรุส โควิด-19พี่น้องเขาเอิ้นโคโรนาวิรุสว่าซั่นประเทศเช็กนี่ วันนี้ไอดาก็เลยย้านคิดว่าเจ้าของสิเป็นลูกก็เลยเป็นกังวลพี่น้องเอ้ยไอดานะ แม่ก็ว่ามันบ่เป็นไอดากินข้าวได้อยู่ กินข้าวเบิดไปลูก ว้ายเบิดแล้วให้พี่น้องเบิ่งสิมือบ่เบเลย
จะเจ็บ
เจ็บคอ
เจ็บคอ
อ๋อตายเจ็บคออีกพี่น้องเอ้ย ค่อยๆกินลูกค่อยๆกินกินหมดหรือยังคะโบเบให้พี่น้องดูซิกินหมดอ่ะ โอ้กินเบิดแล้วครับพี่น้องบอกพี่น้องนะลูก ไอด้าจะหายแล้วครับบอก
ใช่ ยังไม่หาย
เอามันเป็นยังไงลูก
มันอยู่
เอา
มันอยู่
อะไรอยู่ลูก
แล้ว
อะไรอยู่คะ
ไม่รู้
ไอด้าเป็นยังไงคะบอกพี่น้องเฮาในลูก
ได้ อีกหนึ่งอันนี้ นิดหนึ่งหาย
นิดนึงหายแล้วก็ยังไม่หายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ จะหายแล้ว
นั่นไงถ้ากินข้าวลงไปมันก็หายแล้วลูก ไอด้ากลัวเป็นอะไรลูกทำไมกลัวมากเลยอ่ะ
กลัวจะเป็นโคโรนาไวรัส
โควิดอะไรอ่ะ
โควิด-19
ไม่ต้องกลัวมันไม่เป็นหรอกลูก ที่โรงเรียนคุณครูเขาเป็นใช่ไหม ไอ้ด้าไม่เป็นหรอก
ไม่รู้จะเป็น ไม่สบายนะ
ไอ้ด้าน่ะเหรอ
ไม่
ครู
ครู
โอ้
จะเป็นไม่สบาย
โอ้ครูเขาไม่สบายเขาเป็นโควิดนั่นแหละ
หาย ไม่สบายหายไม่สบายหาย
โอ้ไม่สบายแล้วก็หายหายแล้วก็ไม่สบายอีกเหรอ
ไม่รู้
โอ้ไม่เป็นไรไอ้ด้าไม่ต้องกลัวนะคะ
จะตายไหม
สู้ๆไม่ตายลูกไม่ตาย
แล้ว อยู่
อยู่ไม่ตายลูกไม่ตายไม่ต้องกลัวนะ
โอเค เราต้องอยู่ที่นี่แล้วก็เราต้องดูเป็นยังไง
ใช่เราต้องดูแลตัวเองกินน้ำชาเยอะๆ กินข้าวเยอะ
เอดามีน้ำชาอันนั้นอะไรบอสเอดาชอบมาก
ๆใช่ค่ะนั่นแหละเดี๋ยวก็หายเลยนะครับ ไม่ตายนะครับ
โอเคเราจะไปกิน
ไปกินชาแหละพี่น้อง